ข้อที่ 17 นะครับ ข้อนี้จะเริ่มเข้าสู่เนื้อหาในเรื่องของวิชาวิทยาการคำนวณนะครับ การคิดอย่างมีตรรกะนะครับ มาดูว่าเป็นยังไงนะครับ ก็คือการคิดด้วยเหตุผลนะครับ ตรงนี้ บอกว่านักเรียนต้องยกลูกปัดให้น้อยที่สุดจำนวนกี่ครั้ง เพื่อให้ได้รับผลลัพธ์ที่ 2 ตามภาพนะครับ เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ตามภาพที่ 2 นะครับ ก็คือมีหัวใจ 2 ดวง วงกลม 2 อัน ดาว 1 ดวงนะครับ ตรงนี้ นะครับ เราต้องยก ลูกปัดน้อยที่สุดกี่ครั้งนะครับ เขาบอกว่า จากภาพที่ 1 จะมีลูกปัดทรงกลมหัวใจดาวเสียบอยู่บนเข็ม A หากต้องการนำลูกปัดจาก A ไปวาง B และ C ตามภาพที่ 2 โดยมีเงื่อนไขว่าให้ยกลูกปัดได้เพียงครั้งละ 1 ลูกนะครับเราจะทำยังไงให้มันได้เหมือนภาพที่ 2 ตรงนี้ นะครับเราก็เริ่มจำลองสถานการณ์ในการยกเลยนะครับ เราก็จะได้ดาวมาก่อนเนาะเอาดาวมาก่อนมาใส่ C นะครับ อันนี้คือเป็น ดาวมาอันนี้คือครั้งที่ 1ครั้งที่ 1นะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปนะครับ เราก็เอาวงกลมใช่ไหมครับวงกลมมาโอเค วงกลมมา อันนี้เป็น ครั้งที่2เนาะครั้งที่2นะครับอยากได้วงกลมอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าวงกลมอีกตัวหนึ่งอ่ะมันอยู่ ด้านล่างสุดเลยใช่ไหมครับเราทำไงครับเราก็ เอาในส่วนของ หัวใจนี้ออกไปก่อน1ครั้งอันนี้ก็จะเป็นครั้งที่3ใช่ไหมครับ แล้วก็เอาหัวใจออกไปอีก1ครั้งตรงนี้เป็นครั้งที่4ถูกต้องไหมครับเสร็จปุ๊บหัวใจก็จะสามารถเอาออกจากเข็ม A ได้ละเราก็จะเอาหัว วงกลมนะครับก็จะสามารถเอาออกจากเข็ม A ได้แล้วเราก็เอาวงกลมนี้มาต่อเข้าไป เป็นครั้งที่5ตรงนี้ เราก็จะได้วงกลม แล้วใช่ไหมครับเสร็จปุ๊บนะครับ5ครั้งแล้วนะครับเราอยากได้หัวใจอีกนะครับตอนนี้ได้วงกลมได้ดาวแล้วนะครับหัวใจให้มาอยู่ในเข็ม A อีกครั้งนะครับตรงนี้เราก็ต้องเอาหัวใจที่เรายกไปไว้ข้างนอกก่อนนะกลับมาอีก ซื้อเสียบเข้าไปในเข็ม A ตรงนี้ก็จะเป็นครั้งที่6ที่เรา เริ่ม ขยับอีกนะครับแล้วก็เริ่มยกหัวใจอีกครั้งสุดท้ายนะครับตรงนี้ นะครับ ก็จะได้หัวใจดวงที่2มาใส่เป็นครั้งที่7นะครับ ดังนั้นถามว่าในนี้เราต้องยกหัวใจทั้งหมดกี่ครั้ง นะครับ ที่จำนวนน้อยที่สุดคำตอบก็คือ 7 ครั้งนั่นเองนะครับ ตามที่คุณครูได้พายกไปนะครับ ค่อยๆคิดไปทีละ step step นะครับ ฝึกการจินตนาการตามเงื่อนไขที่เขากำหนดนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในลักษณะของข้อสอบวิทยาการคำนวณนั่นเองนะครับ แต่ละปีก็จะหาสถานการณ์มาให้นักเรียนได้คิดฝึกทำนะครับ ดังนั้น นักเรียนก็ควรจะดูข้อสอบบ่อยๆนะครับ ฝึกการวิเคราะห์บ่อยๆ ก็จะเกิดความชำนาญในการทำข้อสอบประเภทการวิเคราะห์นั่นเอง เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันหมดยุคสมัยที่จะมาออกข้อสอบที่เป็นความรู้ความจำละนะครับ ไก่มีกี่ขาอะไรแบบเนี้ยหมดแล้วนะครับ หมดยุคที่จะออกแล้วแบบนั้นนะครับ